ตัวที่ตาย
อาจจะว่าไม่มูเนาะ
มีหมูกินเขาเลย
เก่ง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 
อือหือ กรอบจริง ยังไงนะ
เย่
อืม เนื้อแบบเนื้อแบบเนื้อแบบ อืม ไปบักจอย ของยัง ไปกินข้าวไปกินข้าว เอาเวลาบีบแตกแล้วไปอ๊บ สนุกเลยว่ะ อ่ะจริงเลยเลยไอ้ยะ กินได้ครับพูดอ้าว เฮ้ย
เจ๊
เจ๊ตายแล้ว ทำไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนางเดี๋ยวเฮ้ยนางเลย โอ้ ลายเรือเชื่อบัว อู้หอนหอนทองป่ะเนี่ย หอนทองป่ะ
เป็นยัง
กินนี่หอนทองป่ะ
ฮะ
หอนทองป่ะ
มื้อนี้ได้กินข้าวบ่นี่ของเขา
แสบท้องแล้วป่ะ กินอยู่
ฮะจอย มากินข้าวยังข้าว
เอาไป
เนี่ยให้ไปดูเนี่ย
เหนือไปเหนือ
ไปดูเนี่ย
ไปดูเหนือ
อันนั้นเนี่ย
เหนียไปใช้มาเหนีย นั่งรถเดืองหลังมาไป
วายบอลไปโรเหรียญน้ำ
รถเหลืองอยู่ใสข้างนอกบ้าน
ไป
รถอยู่นอกบ้าน
มามามาไม่พารถ มาเร็ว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 
หายแล้วหายแล้ว
อ้าวรถหายไปไหนอ่ะ
หายรถ
รถหายอ่ะ
เร็ว
พี่ชายไปขี่น้ำเอ้า เป็นหลอมบ้านอยู่ บักหลากไส้ แล้วเนี่ยกูจะถาม
เดี๋ยวบอก
บักหลากไส้
หาหน้าที่ เอายาวเลยไหม ไปนอนไปให้หอมปะ
หลากไส้
อืม
เผ็ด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 
ไป
อะไรอ่ะ น้อง อิหยังมันวะยังมันวะ ยังท้ายอิหยัง เยอะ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  อยากจุ๊บน้องแล้วเขาจุ๊บไปเลยนะกลัว ใส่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 ถึงน้องถึงน้องถึงน้อง ฮาชิโบชิไปปาปาปา ปาปา ปาปา ปา ปา นั่ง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 
สาว
โอ้เดี๋ยวเสายังหลายสีเด็ สีกันหนักเด็
เดี๋ยว ผมจะได้ก่อน
เอียง
น้องเลย
เอียง เอียง
โอ้แม่
นี่เดี๋ยว
แม่อาบน้ำ บัวอย่าทำน้องนะ
โอ้ยกับยังเหยียบเอ้ยเหยียบมือน้อง กับเงียงมาสั่นกับยาง อ๊อบสงสัยบ่ อ๊อบ อ๊อบ เออเออ
อยากกินบอง
บอกอย่าอย่าอย่าน้องกินนะ อะไร
อยู่ไหน
ไอ้มือหนึ่งอยู่
ไอ้
นี่นี่นี่ ให้เสียบัวถือให้
เอาอะไรกินกัน
น้ำผึ้ง
นี่เราทำ
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
เยลลี่น้ำผึ้ง เยลลี่น้ำผึ้งที่แช่ไว้2,000 ปีนะครับ
ยังเจ็บ
ชิดชิด ชิดเลยชิด
แซ่บปะ
น้องลงนะลูก
แจ๊ปากแจ๊ปาก แจ๊ปากแล้วอย่าอย่า น้องกินบ่ได้ดอกว่า
หยอกซื่อหยอกซื่อ
ถึงน้องถึงน้องเอ้ยบักขี้ดื้อไง เอ้ยจะบอกว่าสายยัง ยังแนมนะแต่หลังก็แนมนะยังมันวะ พี่สาว เป็นเจโซป่ะนะ ไปแล้ว พี่ชายไปแล้ว อยากเป็นน้ำพี่ชายข้านไปแล้วไป เนี่ย จ้า มาแล้วมาแล้ว รบกวนน้องมาแล้วมาแล้ว มันสีส้นนอก เนื้อโยนนอกไปหาเนื้อหาเนื้อหาไปเออไปแล้ว อบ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  ก็ต้องไป ขวางไปแล้วก็ต้องไปเลย อย่า ไปไปได้ ไปใส่อีกไปไปหลินเล่นหมอนะ เอามาคอฟองเหรอ มันบ่อย ไปแล้วไปแล้ว ตีหมออยู่ตีหมออยู่ เฮ้ยมือดำมือดำมือดำเบาเบาเบา มานี่มานี่มานี่ มันสีดำมันสีดำปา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 เออมันถึงไงอยู่ไปปลายท้องแน่พอสิใจอีก เห็นบอหัวความเลย บ่เล่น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 บ่เอาบ่เอาบ่เอา แน่ ว้ายบวชเยี่ยลม เฮ้ย เรียนนี่ล่ะ เนื้อหายอ่ะ เอากลับไปขึ้น ไปผู้สาว ไปแล้ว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 ไป ไปแล้วอบไปแล้วอบไปแล้ว บายอบบาย